สวัสดีครับตรงเป็นตุงนะครับผมวันนี้ถึงคิวฟุตบอลยูโรป้าลีกแล้วนะครับ คู่เอกของรายการคืนนี้อยู่ที่คัมป์นูนะครับระหว่างบาร์เซโลนาเจ้าบ้านนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้นะครับเรียกได้ว่านานๆเจอกันทีในฟุตบอลยุโรปนะครับนานๆจะมีมีโอกาสได้เจอกันทีในฟุตบอลยุโรปนะครับธรรมดาเจอกันอยู่ในแชมเปี้ยนลีกแต่ปีนี้นะครับ ลดชั้นลงมาหน่อยนะไปเจอกันที่ยูโรป้าลีก <laughs> นะครับ มาดูกันนะครับความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับบาร์เซโลนานั้นนะครับห้านัดหลังสุดชนะรวดห้านัดนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งเรียกได้ว่าฟอร์มค่อนข้างที่สูสีกันมาเลยทีเดียวนะครับ ปีนี้ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับแต่เสียใจด้วยนะตกมาอยู่ที่ยูโรป้าลีกคืนนี้นะครับนัดแรก บาร์เซโลนานั้นจำเป็นต้องชนะนะครับ ผู้สื่อข่าวต่างประเทศเปิดมาให้จำเป็นต้องชนะนะครับบอลถูกกฎหมายต่างของต่างประเทศนั้นนะครับ ต้องชนะอย่างเดียวนะครับถึงจะนะครับบรรดานักลงทุนถึงจะยิ้มหวานได้นะครับ Head to Head ในการเจอมาในฟุตบอลยุโรปนะครับปี สองพันสิบเก้า เนี่ยบาร์เซโลนาเปิดบ้านชนะ สามศูนย์ นะครับแมนยู เปิดบ้านแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับในแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ ลิเวอร์พูล หนึ่งเจ็ด บาร์เซโลนาก็ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเรียกได้ว่า Head to Head ในการเจอกันมานะครับ นะครับ Head to Head ในการเจอมาบาร์เซโลนาเป็นต่อนะครับผมชี้ไปที่บาร์เซโลนานะครับด้วยความที่ไม่ชอบแมนยูอ่ะนะแช่งให้มันแพ้นะชี้ไปที่ บาร์เซโลนาด้วยนะครับผมบาร์เซโลนา จะเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ครับผมไปที่ฟุตบอลถ้วยยุโรปอีกถ้วยหนึ่งนะเรียกว่าถ้วยเล็กเลยนะครับ ยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับระหว่างเจ้าบ้านนะครับบาก้ากับฟิออเรนติน่าก่อนอื่นใครยังไม่ได้เข้าเป็นครอบครัวในบางทางเข้าหน้าช่องครับผมนะครับคู่นี้นะครับบาก้านั้นนะครับ อันดับในลีกนั้นอยู่ที่อันดับสามนะครับส่วนฟิออนั้นอยู่ในอันดับที่ อยู่ในอันดับที่สิบสี่ของตารางแล้วก็ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับบาก้านั้นชนะสี่แพ้หนึ่งส่วนฟิออนั้นแพ้สามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเรียกได้ว่านะครับฟิออนั้นฟอร์มนี้ค่อนข้างตกลงไปมากเลยทีเดียวนะครับผม Head to Head ในการเจอกันมาของฟุตบอลยุโรปคู่นี้ก็มีนะครับยังไม่เคยเจอกันมาเลยทั้งคู่นะครับเป็นครั้งแรกที่เจอกันนะครับเรทเปิดมาที่ราคาเสมอเจ้าบ้านนะครับบราก้านะครับฟอร์มค่อนข้างดีนะครับในปีนี้นะครับผมคิดว่านะครับคู่นี้บราก้านั้นนะครับน่าจะนะครับ อย่างน้อยไม่แพ้ นะครับมุมเสมอมุมชนะอยู่ที่เจ้าบ้านนะครับชี้ไปที่เจ้าบ้านนะครับบราก้านั้นจะไม่แพ้ฟิออเรนติน่าฟิออเรนติน่านะครับแล้วก็อาจจะไปถึงชนะเลยก็ได้ครับผมสวัสดีครับ